ดีครับพี่น้องปองปาย FC ช่อง YouTube อีสานบ้านเฮาชาแนลนะครับ ฝากพี่ตอนน้องนะครับ อากาศยามเย็นๆเนาะนะครับ แดดร่มฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะครับ เอาอย่าลืมเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากติดตามช่องอีสานบ้านเฮาชาแนลนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอานี่เบิ่งบรรยากาศรอบบ้านนะครับ ยังบ่แล้วนะครับ พี่น้องเด้อ เนื่องจากขาดทุนทรัพย์นะครับ ขาดทุนทรัพย์ ยังบ่มีเด้ ยังบ่มีเงินต่อเติม ไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีเงินกลับไปเรื่อยๆ นะครับ มีเงินกลับไปเรื่อยๆ นี่คือบรรยากาศรอบบ้านนะครับ ของช่องอีสานบ้านเฮาชาแนลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่าฝากแชร์นำนะครับ สำหรับช่องอีสานบ้านเฮาชาแนลนะครับ จากผู้ข้านี่ละนะครับ บ้านเฮา ถิ่นกำเนิดข้าวเหนียว ลูกข้าวเหนียว 100% พี่น้องเอ้ย เอา ก็ฝากติดตามนะครับ <coughs> เพื่อสิได้มาต่อเติมกับบ้านนี่แหละ ก็ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อใดว่างๆ ก็สิมีคลิปต่อไปนะครับ ก็สิเฮ็ดคลิปลงจัก 10 คลิป แต่ละวันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆ เนาะ ประมาณเกือบ 4 โมงแล้วล่ะนะครับ ตะเว็นก็ค่อยเบี่ยงบ่ายลงแล้วล่ะ แต่อากาศก็ยังฮ้อนอบอ้าวอยู่ จั่งใดก็ฝากเตือนพี่น้องป้องปายนะครับ อยู่กับบ้านกับช่องนะครับ เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้ละนะครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อนะครับ สำหรับพี่น้องป้องปาย FC ฝากติดตามช่องอีสานบ้านเฮาชาแนลนำแน่ก็แล้วกันนะครับผม